นายครับ หน้าเดิน
ในวันใจ มืดมน วันที่ชีวิต
ผมพลอากาศเทพพุ่นพวน สังกัดกองร้อยอาวุธเบาที่สองรหนึ่งห้าสองพันสอง วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมการฝึกวิชาชีพณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานยะลาที่ยี่สิบสี่ครับ นี่ก็ไปชมกันเลยครับ
ความฝันจะเป็นจริงหรือที่ฝันใฝ่ไม่มีจริง
นะในเรานี่เนี่ยแรงวงจรมาเหมือนกัน
สวัสดีครับผมร้อยโทสังวาล พันโยศรีนะครับเจ้าที่ฝ่ายยุทธการและการฝึก กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับเป็นผู้ประสานงานในการฝึกอบรมวิชาชีพให้กับน้องๆพลทหารกองประจำการที่จะปลดในหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ ได้ทำการฝึกอบรมที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ที่ยี่สิบสี่จังหวัดยะลานะครับสำหรับในผัดนี้นะครับก็จะทำการฝึกอบรมใน หลักสูตรช่างไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับ ห่วงระยะเวลาการอบรมก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ หลังจากจบการฝึกแล้วนะครับน้องๆนะครับก็จะได้นำความรู้ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ หลังจากปลดประจำการไปแล้วนะครับและหลังและก็จะได้รับใบประกาศจากทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานอีกด้วยครับ สำหรับ วันที่สองของการฝึกอบรมวิชาชีพทหารปลดนะครับที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ยี่สิบสี่ยะลานะครับน้องๆก็จะได้ทำการฝึกนะครับเกี่ยวกับการซ่อมเครื่อง ใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับเป็นเตารีดนะครับก็จะมีอุปกรณ์นะครับจากศูนย์พัฒนาฝีมือให้น้องๆได้ฝึกอย่างครบครันนะครับจากปลดประจำการไปแล้วแน่นอนครับนะมีอาจารย์นะครับที่ให้ คำแนะนำนะครับเป็นบุคคลที่มีความรู้มีประสบการณ์มากมายนะครับหลายปีนะครับ ผมร้อยโทสังวาล พัญโยศรีผู้ประสานงานครับ
มันช่างโหดร้าย หรือมันอาจเป็นโชคชะตา
มันมาทั้งฝาเห็นไหมฮะนี่นี่นี่จืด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 เห็นไหมที่เป็นตัวเพราะว่าข้างในนี่เขาจะพยายามไม่ใช้สายไฟ ถ้านั้นมันจะช็อต นะมากที่จะขาด ที่ขาดก็คือไงฮะเสียบทิ้งไว้เลย
เมื่อไรที่เธอยังคิดถึง แม่ และยังคงทำตามคำสัญญา ชีวิตเมื่อทำได้ตามความฝัน วันนั้นฉันคงได้กลับ เอาฝันไปกราบเธอ
ทำให้น้ำหนักเตารีดมันไม่มีอะไรเลย ที่พอรุ่นใหม่ๆเนี่ยเห็นไหมเตารีดมันเบา นะเพราะว่าเขาไม่มีตัวนี้ผ้าเยอะๆก็สามารถออกได้ นะ เนี่ยลงได้ ไปเข้าหลอดแล้วก็เข้าขดลวดตามวงจร นะเนี่ยอ่า บอกมันหนัก
เจ็บไหนนี่ก็ได้
ก็สวัสดีครับผมอาจารย์ประทีปจันลาภก็เป็นครูฝึกที่ทำหน้าที่ฝึกอบรมในสายของช่างไฟฟ้านะครับก็เราประจำอยู่ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งเราจะฝึกอาชีพให้กับน้องๆนะ ทหารก่อนปลดประจำการ ซึ่งหลักสูตรหลักสูตรนี้ก็มีระยะห้าวันเพื่อให้น้องๆนี้เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพหรือวิชาความรู้นี้สามารถไปลด รายจ่ายภายในครอบครัวซึ่งน้องๆก็สามารถซ่อมได้อะไรได้ชีพเพื่อจะไปประกอบอาชีพภายในครอบครัวของเขาต่อไปในอนาคต ลองดู
ให้ความรู้อะไรบ้างครับวันนี้
ได้ รู้เกี่ยวกับเครื่องเตารีดครับได้กลับเอาไปซ่อมที่บ้านได้ครับ
ครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย
แกะดูอุปกรณ์ภายในครับ
อ๋อครับผม
มากกว่า
อันนี้ซ่อมได้กี่เครื่องครับวันนี้ครับ
เริ่มเครื่องเครื่องแรกเลยครับ
เพิ่งเริ่มเครื่องแรกนะครับ
ฉันยังสู้ไหว จะเหนื่อยแค่ไหนยังเดินต่อสิ่งที่ฝันใฝ่ อาจเลื่อนลอย แต่ว่าความหวังยังยิ่งใหญ่
ข้างหนึ่งไปไหนเข้าขดลวด
หนึ่งใจที่ยัง
ทีนี้ทีนี้พอหลอดสัญญาณมันขาเข้าแล้วอีกขาคือขดลวด ว่าไม่ขาด
ไม่ขาดใช่ไหม